สวัสดีครับทุกท่านในร้านตลาดการจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่จากแบรนด์ Mido นะครับ เป็นนาฬิกา Mido ที วี สามสิบห้ามิลลิเมตร Automatic Design สำหรับคุณสุภาพสตรี จะมีไซส์เล็กลงกว่า Mido ที่ได้รับความนิยมก่อนหน้านี้ก็คือขนาด สี่สิบ มิลตัวนี้จะเป็นขนาด สามสิบห้า มิล พร้อมความพิเศษก็คือประดับเพชรแท้ แปด เม็ด marker โดยนาฬิกาก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบห้า มิล ความหนา เก้าจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กรัม กันน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตร กระจก sapphire กันรอยนะครับ หน้าปัดเรือนนี้เป็นหน้าปัดสีขาวมุก รหัสรุ่นก็คือ เอ็ม ศูนย์ สี่ เก้า จุด สาม ศูนย์ เจ็ด จุด หนึ่ง หนึ่ง จุด หนึ่ง ศูนย์ หก จุด ศูนย์ ราคาป้ายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นกลไก automatic เรือนไม่หนาเหมาะสำหรับคุณสุภาพสุภาพสตรีมากๆเลยสำหรับเรือนนี้ เป็นสายเป็นแบบพันพับแบบปีกเสื้อนะครับ ฝาหลังทึบ แล้วก็ความพิเศษรุ่นนี้ความหรูหรารุ่นนี้ก็อยู่ที่การประดับเพชรแท้บนหน้าปัดสำหรับคุณสุภาพสตรีหน้าปัดสีมุกแบบนี้ขึ้นข้อครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Mido ที วี สีขาวหน้าปัดมุกเรือนรุ่นนี้จะมีส่วนพิเศษให้กับทุกท่านนะครับลองติดต่อกับทางร้านตลาดการนะครับผม